สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูมินตาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่อง กระป๋องท่องแดนมหัศจรรย์ ค่ำคืนในฤดูหนาว เด็กชายกระป๋องนั่งผิงไฟอยู่ในบ้านพร้อมกับพ่อและแม่ พ่อครับ ดินแดนมหัศจรรย์นี่มันเป็นยังไงครับ กระป๋องถามพ่อ ดินแดนมหัศจรรย์เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยลูกกวาด หลากสี และของเล่นนานาชนิดไงล่ะ พ่อตอบ ผมอยากไปที่นั่นจังเลยครับ ลูกอาจจะได้ไป ถ้าลูกเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นเด็กที่มีระเบียบวินัย และพ่อแม่เชื่อว่า สักวันลูกจะต้องได้ไปยังดินแดนแห่งนั้นอย่างแน่นอนจ้ะ แม่บอกกับกระป๋อง ติ้งตอง เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน ทันใดนั้น ก็มีแสงสีเงินทอแสงเป็นประกายผ่านมาทางหน้าต่าง ปรากฏร่างนางฟ้าแสนสวย กระป๋องจ้ากระป๋อง ถ้าหนูอยากไปดินแดนมหัศจรรย์ หนูต้องรีบแล้วล่ะ แต่หนูต้องผ่านด่านทดสอบ3ด่าน เพื่อที่จะไปให้ถึงดินแดนมหัศจรรย์ และฉันเชื่อว่าหนูต้องทำได้แน่ นางฟ้าพูด แล้วผมจะไปที่นั่นได้อย่างไรล่ะครับ กระป๋องถาม ไม่ยากเลยจ้ะ ฉันจะให้เข็มทิศวิเศษแก่หนู หนูจงเดินทางไปตามเข็มทิศนี้ หนูก็จะสามารถเดินทางไปยังดินแดนมหัศจรรย์ได้ แล้วร่างของนางฟ้าก็หายไป กระป๋องออกเดินทางโดยใช้เข็มทิศที่นางฟ้าให้นำทางไป จนถึงด่านทดสอบด่านแรก ด่านนี้มีชื่อว่า พ่อแม่ที่เคารพ ประตูสีฟ้าถามกระป๋องว่า เจ้าเป็นเด็กดีของพ่อแม่หรือเปล่า ถ้าเป็น เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ แต่เจ้าอย่าโกหกนะ มิฉะนั้นเจ้าจะไม่ได้กลับบ้านของเจ้าอีก กระป๋องเล่าให้ประตูสีฟ้าฟังด้วยความมั่นใจว่า ผมช่วยพ่อแม่กวาดขยะ ถูพื้น และล้างจาน นอกจากนั้นผมยังตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ด้วยครับ ดีมาก ข้าเชื่อว่าเจ้าเป็นเด็กดี ข้าจะให้หนังสือวิเศษสีฟ้าแก่เจ้าเป็นรางวัล ประตูสีฟ้าชมพร้อมกับเปิดประตูให้กระป๋องผ่าน กระป๋องกล่าวคำขอบคุณประตูสีฟ้า พร้อมทั้งเดินทางต่อ เมื่อถึงด่านที่สองนี้มีชื่อว่า เด็กดีมีวินัย ประตูสีชมพูถามกระป๋องว่า เจ้าเป็นเด็กดีมีระเบียบวินัยหรือเปล่า ถ้าเป็นลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ อย่าโกหกนะ หากเจ้าโกหกข้าจะสาปให้เจ้ากลายเป็นหิน กระป๋องรายงานอย่างภาคภูมิใจว่า ผมทิ้งขยะลงในถัง ไม่ทิ้งเกลื่อนกลาด ช่วยเก็บขยะที่อยู่บนถนนด้วย เมื่อผมไปซื้อของ ผมก็จะเข้าแถวซื้อของตามลำดับก่อนหลัง ไม่แซงคิวครับ ดีมาก ข้าเชื่อว่าเจ้าเป็นเด็กดีมีระเบียบวินัย ข้าจะให้ถังขยะวิเศษสีชมพูแก่เจ้าเป็นรางวัล ขอบคุณครับ กระป๋องกล่าว แล้วประตูสีชมพูก็เปิดออก กระป๋องเดินทางต่อไปถึงด่านทดสอบสุดท้าย มีชื่อว่า เรารักธรรมชาติ ประตูสีเขียวจึงถามว่า จะช่วยดูแลรักษาธรรมชาติอย่างไรบ้าง ผมไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง แล้วผมยังช่วยปลูกต้นไม้อีกด้วยครับ กระป๋องตอบ ข้าจะให้ดอกไม้วิเศษแก่เจ้าเป็นรางวัลที่เจ้าช่วยดูแลรักษาธรรมชาติ ขอให้เจ้าเป็นเด็กดีตลอดไปนะ แล้วประตูสีเขียวก็เปิดออก กระป๋องเดินทางต่อไป ในที่สุดเขาก็มาถึงดินแดนมหัศจรรย์ ดินแดนที่สวยงามและเต็มไปด้วยลูกกวาดหลากสี ของเล่นนานาชนิด ทันใดนั้น ร่างของนางฟ้าแสนสวยก็ปรากฏขึ้น หนูเป็นเด็กดีมากจากกระป๋อง รู้ไหมจ๊ะ ว่าทำไมหนูถึงมายังดินแดนมหัศจรรย์นี้ได้ ก็เพราะหนูพูดความจริง เป็นเด็กดีของพ่อแม่ไงจ๊ะ และนี่ก็คือรางวัลของการทำความดี นางฟ้าแสนสวยพูด ผมสัญญาครับ ว่าต่อไปผมจะทำแต่ความดี กระป๋องตอบและยิ้มอย่างมีความสุขไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฟังนิทาน เด็กๆ อย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทำความดีเยอะๆนะคะ